จะขอเชิญชวนให้เด็กๆได้ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันก่อน เด็กๆยิ้มสิคะ หายใจเข้ายิ้ม หายใจออกอย่างผ่อนคลาย ให้เราหายใจเข้าด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม กายของเราอยู่ที่นี่ จิตของเราก็รับรู้อยู่กับปัจจุบันขณะที่นี่ สัก5 ลมหายใจสิ หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน
10 ประเทศทั่วโลก
นิ้วโป้นิ้วโป้กดหน่อย นิ้วโป้กดหน่อยบีบหน่อยบีบหน่อยนิ้วโป้กดบีบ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 
ถ่ายทอดพลังไปยังคนข้างหน้าเรา เธอจะเห็นว่าในจอเนี่ย การทำงานเรื่องเยาวชนของเรา ที่ซานาเกล ที่แอฟริกา เธอจะเห็นว่างานเนี่ยเป็นงานที่พวกเราอยากให้เด็กๆรู้ ในจอนี้จะเห็นโคฟี่อนันต์ต้อนรับเด็กๆอย่างมี ความยังเปิดไปเรื่อยๆเพลงจะเปิดไปเรื่อยๆเป็นพระราชสาวนีเลย เป็นเพราะเธ
แล้วก็โอ
ไม่ต้องขยับนั่งอยู่ที่เดิมนั่งอยู่ที่เดิม เบี่ยงตัวมาทางคุณยายคนนี้ แล้วก็เป็นเพลงที่อยากให้พวกเรารู้ว่า เราแต่งขึ้นเพื่อผู้ชายคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นมาครั้งใด ฉันจะจ้องมองฟ้าไกลและให้สัญญากับตัวเอง ทำความดี อย่างที่พ่อสอนและจะเป็นคนดีอย่างที่พ่อฝัน เพื่อให้เราไม่ต้องทำให้คนที่รักเราเป็นห่วงให้เรา อยากให้พวกเธอนึกถึงว่าชีวิตที่เราได้ความสุข จนกระทั่งมันมีแผ่นดินให้เราได้รู้สึกได้ว่าเราเป็นคนไทย แต่วันนี้คนไทยหนักแผ่นดินเยอะเลย เราหวังมากเลยกับคนรุ่นเธอ ที่เธอจะเป็นอีกหนึ่งเจเนอเรชันที่จะบอกพวกเราว่าเราจะนอนตายตาหลับได้เพราะเธอมีสำนึก ต่อสังคมต่อชีวิต และต่อโลก เธอลองนั่งหลับตา แล้วจะเป็นคนไทย ที่สร้างความภูมิใจให้เกิดขึ้นก็ดี มีตัวตนหรือไม่ก็ดี ด้วยจิตที่คิดจะให้ที่เบา เพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลส การให้จึงกว้างขวาง ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ขอให้เธอเริ่มต้นเจริญเมตตาให้กับชีวิต อาหังแปลว่าข้าพเจ้า สุขิโตโหมิแปลว่าขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่มีความสุขเถิด เธอจะสุขได้อย่างไรถ้าเธอยังเบียดเบียน ให้ตั้งใจว่าตามนะลูก อาหังสุขิโตโหมิ อาหังนิทุกโขโหมิ อาหังอเวโรโหมิ อาหังอัพยาปัชโชโหมิ อาหังอนีโคโหมิ อาหังสุขีอัตตานัง ปะริหารามิ มะมะมาตาปิตุ อาจาริยา ญาติมิตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหะรันตุ สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุคคลา สัพเพอัตตภาวะ ปะริยาปนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนะริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหะรันตุ คุณยายก็ขออนุโมทนา ต่อการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพวกเธอทั้งหลาย ก็ขอให้ พวกเรา ที่ได้ทำกุศลร่วมกันในวันนี้จงช่วยกันเป็นคนไทยที่จะใช้ ศักยภาพของเราที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้ กู้สังคมของเราให้กลับมา เด็กๆจะค่อยๆลืมตาขึ้นนะลูก ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเธอละเลยกับการใช้ชีวิตอย่างกระทบในปัจจุบันอย่างปรุงแต่งอย่างมีอวิชชาเมื่อไหร่เธอมีอนาคตที่มืดบอดแน่นอน เอามือลง เธอเคยเดินเข้าไปในห้องมืดไหมลูก เธอรู้สึกยังไง ความกลัวเป็นทุกข์ไหมลูก คำถามของคุณยายเธอกลัวอะไรลูก ถามต่อฟังนะผี มีไหมในห้องนั้น เธอไม่รู้ เธอไม่รู้เธอเคยเห็นผีไหม ไม่เคย เธอรู้ไหมว่าเธอเข้าไปในห้องมืดนั้นที่เธอทุกข์อยู่ด้วยความกลัวกลัวอะไร ผีมีหรือเปล่าเธอไม่รู้ไง ฟังให้ดี จงตื่นเถิดเยาวชน ผีมีหรือเปล่าไม่รู้ แต่แค่คิดว่ามีเธอก็กลัวสิ่งที่เธอคิด ทุกวันนี้เธอไม่รู้ทันความคิดแต่เธอหลงคิด การศึกษาที่ทำให้เด็กไม่รู้แล้วหลงเนี่ยอันตรายที่สุดเลย ไม่ได้มาทัศนศึกษานะ มาเติม